ห้องเรียนวิทยาศาสตร์ออนไลน์นักเรียนชั้นป .5 สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองทุกท่านและนักเรียนทุกคนนะคะ สวัสดีวันพฤหัสบดีที่ 9 เดือนธันวาคม พศ 2564 สำหรับคาบนี้นะคะจะเป็นคาบที่ 4 นะคะในรายวิชาวิทยาศาสตร์ เดี๋ยวสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็จะมีเรื่องนะคะที่จะให้นักเรียนได้ศึกษาเรียนรู้กันก็คือในหัวข้อเรื่องของการเกิดเสียงสูงเสียงต่ำนะคะ การเกิดเสียงสูงเสียงต่ำซึ่งจากชั่วโมงที่ผ่านมาเราได้เรียนรู้ถึงการเกิดเสียงและแหล่งกำเนิดเสียงไปแล้ว ถูกต้องไหมคะนักเรียน เดี๋ยวสำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ก็คือการเกิดเสียงสูงเสียงต่ำนะคะ เดี๋ยวถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวนักเรียนไปชมคลิปวิดีโอเกี่ยวกับการเกิดเสียงสูงเสียงต่ำกันเลยนะคะ แล้วนักเรียนจะรู้ว่าอ๋อทำไมลักษณะเสียงแต่ละคนมันถึงมีความแตกต่างกัน เดี๋ยวพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ
นง่ายมาฝากน้องๆทุกคนด้วยนะครับ แต่ก่อนที่จะเข้าไปสู่บทเรียนใหม่ ถ้าน้องๆคนไหนต้องการทบทวนความรู้จากคาบที่แล้ว ก็กดปุ่มกิจกรรมได้เลยครับ การที่เราได้ยินเสียงได้นั้น ต้องอาศัยองค์ประกอบ 3 ส่วนด้วยกันนะครับ คือ แหล่งกำเนิดเสียง ตัวกลางเสียง และอวัยวะรับเสียงซึ่งก็คือหูของเรานั่นเอง โดยตัวกลางที่เสียงเคลื่อนที่ผ่านได้ดีตามลำดับคือ ของแข็ง ของเหลว และแก๊สครับ โดยของแข็งจะเป็นตัวกลางนำเสียงได้ดีที่สุด ในขณะที่แก๊สเป็นตัวกลางนำเสียงได้น้อยที่สุดครับ ตอนนี้น้องๆคงอยากทราบกันแล้วใช่ไหมครับว่า เสียงสูงต่ำนั้นคืออะไร และเกิดขึ้นได้อย่างไร เอาเป็นว่าเราไปหาคำตอบพร้อมๆ กับเจมส์เลยดีกว่าครับ
เอ๊ะเจ้าด่างมันหอนอะไรเหรอครับ
สงสัยว่ามันจะได้ยินเสียงอะไรบางอย่างที่เราไม่ได้ยินมั้งจ๊ะ
ทำไมเจ้าด่างมันได้ยินเสียงนั้นแล้วพวกเราไม่ได้ยินเหรอครับ
ต่อไปข้อที่ 2 ค่ะเดี๋ยวครูยกตัวอย่างให้อีกหนึ่งข้อนะคะ
นั่นก็เพราะว่าคนเราน่ะสามารถได้ยินเสียงที่อยู่ในช่วงความถี่
สารข มีรูปร่าง เป็นไปตามภาชนะที่ใส่
20 ถึง 20,000 เฮิรตซ์
คุณสมบัติในข้อใดล่ะคะที่รูปร่างเปลี่ยนไปตามภาชนะที่ใส่หรือภาชนะที่ใช้บรรจุ
แต่สัตว์บางชนิด เช่นสุนัขอย่างเจ้าด่างน่ะ หูดีกว่าพวกเรามากเพราะช่วงความถี่ที่สุนัขได้ยินคือ
ของแข็งของเหลวหรือว่าแก๊สคะนักเรียน
15 ถึง 50,000 เฮิรตซ์จ้า
ใช่แล้วค่ะ รูปร่างเปลี่ยนไปตามภาชนะที่ใส่ก็คือคุณสมบัติของสถานะของสารของ
ไม่เข้าใจครับเจมส์งงเจมไม่รู้ว่าเฮิร์ตที่คุณครูพูดถึงคืออะไรเนี่ยครับ
เหลวก็ให้ติ๊กเครื่องหมายถูกลงไปในช่องของของเหลว
ไหนเจมส์ลองตอบคุณครูก่อนสิ ว่าเสียงเกิดจากอะไร
นะคะ เดี๋ยวนะคะคุณครูอธิบายให้นักเรียนลองฟังแล้วสองข้อเดี๋ยวหน้าที่ของนักเรียนคือให้นักเรียนทำ
เสียงเกิดจากการสั่นของแหล่งกำเนิดเสียงครับ
เฮิรตซ์
ตั้งแต่
ก็คือหน่วยของจำนวนรอบที่วัตถุสั่นใน1 วินาทียังไงล่ะจ๊ะ
ข้อที่ 3ถึงข้อที่ 15นะคะให้นักเรียนอ่านแล้วก็วิเคราะห์ว่าเป็นสถานะของสารในข้อใด ให้ ให้กำลังใจ
ช่วงนี้ชี้แนะ
นะคะในการทำบท ฝึกกิจกรรมในครั้งนี้ หลังจากที่นักเรียนทำกิจกรรมเรียบร้อยแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วอย่าลืมถ่ายรูปนะคะ
ปกติ มนุษย์จะได้ยินเสียงในช่วงความถี่ตั้งแต่ 20 ถึง 20,000 เฮิรตซ์เรียกว่า audible frequency
ส่งมาในช่องของไลน์กลุ่มด้วยนะคะนักเรียน
หรือ audible frequency
แล้วยังไงนะคะ อย่าลืมถ่ายรูปส่งมานะคะคุณครูรอดูผลงานของนักเรียนอยู่นะคะ
และถ้าความถี่ที่ต่ำกว่า 20 เฮิรตซ์เราจะเรียกว่า infrasonic หรือ
แล้วเราไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะคะนักเรียนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
infrasonic frequency ซึ่งเป็นความถี่ที่มนุษย์ไม่สามารถได้ยินได้ ส่วนความถี่มากกว่า 20,000 เฮิรตซ์จะเรียกว่า ultrasonic หรือ ultrasonic frequency เป็นความถี่เหนือเสียง มนุษย์ไม่สามารถได้ยินได้เช่นกันครับ
แล้วเจมส์ทราบไหมว่าความถี่มีความสัมพันธ์กับเสียงสูงต่ำอย่างไร
ไม่ทราบครับ
ถ้าอย่างนั้นเราไปทำกิจกรรมการทดลองกันเลยดีกว่าค่ะ
เพื่อนๆครับ มาช่วยเจมส์ทำการทดลองเรื่องการเกิดเสียงสูงต่ำกันหน่อยนะครับ โดยเรามาเริ่มเตรียมอุปกรณ์กันเลยดีกว่าครับ
อุปกรณ์ในการทดลองนี้มีเพียงอย่างเดียวเท่านั้นค่ะ คือไม้บรรทัดหนึ่งอัน ขั้นตอนแรกให้ใช้มือกดไม้บรรทัดไว้ โดยวางไม้บรรทัดให้ยื่นออกมาจากขอบโต๊ะประมาณ 15 เซนติเมตรนะคะ แล้วอีกมือหนึ่งให้เพื่อนๆ กดที่ปลายไม้บรรทัดค้างไว้ แล้วปล่อยอย่างรวดเร็ว จากนั้นสังเกตการสั่นของไม้บรรทัดและเสียงที่ได้ยินด้วยนะจ๊ะ ขั้นตอนที่ 2 จะคล้ายกับขั้นตอนแรกนะคะ โดยวางไม้บรรทัดให้ยื่นออกมาจากขอบโต๊ะประมาณ 25 เซนติเมตรค่ะ แล้วกดที่ปลายไม้บรรทัดค้างไว้ แล้วปล่อยอย่างรวดเร็ว เหมือนครั้งที่ 1 จากนั้นอย่าลืมสังเกตการสั่นของไม้บรรทัดและเสียงที่ได้ยิน เปรียบเทียบกับครั้งที่ 1 แล้วบันทึกผลด้วยนะจ๊ะ
จากการทดลองเพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าถ้าเราวางไม้บรรทัดยื่นออกมาจากขอบโต๊ะประมาณ 15 เซนติเมตร การสั่นของไม้บรรทัดจะมีจำนวนรอบที่สั่นมากและได้ยินเสียงเป็นเสียงสูง แต่ถ้าเราวางไม้บรรทัดยื่นออกมาจากขอบโต๊ะประมาณ 25 เซนติเมตร การสั่นของไม้บรรทัดจะมีจำนวนรอบที่สั่นน้อยและได้ยินเสียงเป็นเสียงต่ำ
ถูกต้องแล้วล่ะจ้ะเจมส์ซึ่งการทดลองเรื่องการเกิดเสียงสูงต่ำนี้ทำให้เราสามารถสรุปได้ว่าแหล่งกำเนิดเสียงสั่นน้อย ความถี่จะต่ำ เสียงจะทุ้ม ในขณะที่แหล่งกำเนิดเสียงสั่นมาก ความถี่จะสูง เสียงจะแหลมนั่นเองจ้ะ
เอาล่ะครับน้องๆ ตอนนี้ก็ได้เวลาของกิจกรรมสนุกแล้วล่ะครับ กิจกรรมนี้มีชื่อว่ากบแสนซน ให้น้องๆช่วยเจ้ากบตอบคำถามให้ถูกต้องนะครับ
ร่วมด้วยช่วยคิด
ให้น้องๆเขียนสรุปเนื้อหาที่ได้เรียนในวันนี้ครับ หลังจากที่เราสนุกกับกิจกรรมการทดลองกันไปแล้ว ก็มาถึงช่วงสรุปทบทวนความรู้ที่ได้เรียนจากในคาบเรียนนี้กันเลยนะครับ การเกิดเสียงสูงต่ำนั้นเกิดขึ้นอยู่กับจำนวนรอบที่วัตถุสั่นใน1วินาที เรียกว่าหน่วยวัดความถี่ว่าเฮิรตซ์มนุษย์ได้ยินเสียงในช่วงความถี่ตั้งแต่ 20 ถึง 20,000 เฮิรตซ์และวัตถุที่สั่นด้วยความถี่สูงจะให้เสียงสูง และวัตถุที่สั่นด้วยความถี่ต่ำจะให้เสียงต่ำครับ
ฉายเดี่ยว ตอน ข้อไหนกันแน่
หลังจากที่เราสรุปความรู้กันไปเรียบร้อยแล้ว คราวนี้เรามาทำแบบฝึกหัดกันบ้างดีกว่าครับ โดยให้น้องๆคลิกเลือกคำตอบที่ถูกต้องที่สุดได้เลยครับ ความถี่ของเสียงคืออะไรจำนวนรอบของวัตถุที่สั่นจำนวนครั้งของวัตถุที่สั่นจำนวนรอบของวัตถุที่สะท้อนกลับจำนวนครั้งของวัตถุที่สะท้อนกลับข้อใดคือหน่วยของความถี่เสียง เดซิเบล เฮิรตซ์ แอมแปร์ ลักซ์ข้อใดคือช่วงความถี่ที่มนุษย์สามารถได้ยินได้ 15 ถึง 50,000 เฮิรตซ์ 20 ถึง 20,000 เฮิรตซ์ 60 ถึง 65,000 เฮิรตซ์ 10,000 ถึง 120,000 เฮิรตซ์การที่เราได้ยินเสียงสูงหรือเสียงต่ำนั้นขึ้นอยู่กับอะไร ความคงทนของวัตถุ ความหนาของวัตถุ ความกว้างของวัตถุ ความถี่ในการสั่นของวัตถุ เสียงสูงเกิดขึ้นได้อย่างไร ความถี่ในการสั่นของวัตถุมาก ความถี่ในการสั่นของวัตถุน้อย ความดังในการสั่นของวัตถุมาก ความดังในการสั่นของวัตถุน้อยความถี่ของเสียงคือการที่วัตถุเกิดการสั่นสะเทือน ซึ่งเราจะวัดการสั่นสะเทือนนี้ได้จากจำนวนรอบของวัตถุที่สั่นภายใน1วินาทีครับ หน่วยความถี่เสียงคือเฮิรตซ์ครับ ในขณะที่หน่วยวัดความดังของเสียงเราจะเรียกว่าเดซิเบลนั่นเองครับ ช่วงความถี่ 20-20,000 เฮิรตซ์หรือที่เรียกว่าช่วง audible frequency นั้นเป็นช่วงความถี่ที่มนุษย์สามารถได้ยินได้ครับ ในขณะที่ช่วงความถี่ต่ำกว่า 20 เฮิรตซ์เรียกว่า infra frequency และช่วงความถี่มากกว่า 20,000 เฮิรตซ์เรียกว่า ultrasonic frequency ทั้งสองช่วงเป็นช่วงความถี่ที่มนุษย์ไม่สามารถได้ยินได้ครับ การที่เราได้ยินเสียงสูงหรือเสียงต่ำนั้นขึ้นอยู่กับความถี่ในการสั่นของวัตถุ โดยการสั่นของวัตถุนั้นจะมีผลทำให้เกิดเสียงสูงต่ำครับ วัตถุที่สั่นด้วยความถี่มากจะทำให้เกิดเสียงสูง ในขณะที่วัตถุที่สั่นด้วยความถี่ต่ำจะทำให้เกิดเสียงต่ำ คาบเรียนเรื่องการเกิดเสียงสูงเสียงต่ำก็หมดเวลาลงแล้วนะครับน้องๆ ไว้พบกันใหม่คราวหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากที่นักเรียนดูคลิปวิดีโอจบแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมการเรียนรู้ที่นักเรียนต้องลงมือปฏิบัติกันวันนี้นะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนนำใบงานขึ้นมานะคะ อยู่ในใบงานที่ 3 เรื่องการเกิดเสียงสูงเสียงต่ำ หลังจากที่นักเรียนดูคลิปวิดีโอเสร็จแล้วนะคะ ใบงานตัวนี้จะตรงตัวชี้วัดว 2.3 ป 5/2 นะคะ จะเกี่ยวกับการเกิดเสียงสูงเสียงต่ำ โดยให้นักเรียนตอบคำถาม เติมคำหรือข้อความลงในช่องว่างให้ถูกต้องและสมบูรณ์นะคะ ก็คือให้นักเรียนตอบคำถามทั้งหมด 9 ข้อนะคะ หลังจากที่นักเรียนชมคลิปวิดีโอเสร็จนะคะคำตอบจะอยู่ในคลิปวิดีโอที่คุณครูให้กับนักเรียนดูไปนะคะ หลังจากที่นักเรียนทำใบงานเสร็จอย่าลืมถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไว้เจอกันในคาบหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ